กลับมาแล้วนะฮะกับ VAMP Family ครับกับช่วงแรก God Message แน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะมาดูคำถามจากน้องๆทางบ้านกันบ้างดีกว่าว่าถามอะไรกันบ้างครับ เรื่องเกรียนเกรียนของพี่ๆวงแวมมีเรื่องอะไรบ้างเริ่มจาก
ทางนู้นเลยดีกว่า
อ้าว
ทางนู้นเลย ทางนี้ไม่ค่อยมีเรื่องอะไรหรอกพี่เกียร์
ถ้านึกไม่ออกผมก่อนเลยนะ ก็ถ้าเกิดว่าของผมนี่น่าจะเป็นตอนที่ไปยังตอนไปทัวร์คอนเสิร์ตตอนนั้นไปต่างจังหวัดแล้วก็พวกเรา3คนเนี่ยไปไล่แกล้งคนอื่นตามห้อง
บอกด้วยว่า3คนไหน
สามคนไหนมีปังปอยมีพี่ตูนแล้วก็ผมเนี่ยคือใส่ที่โรงแรมนะเขาขึ้นชื่อว่าเป็นโรงพยาบาลเก่าผีดุคนเคยเจอมาเยอะแยะมากมาย แล้ววันนั้นนะครับปังปอนครับเขาเอาหน้ากากผีไปด้วย แล้วก็ไปไล่ตามเคาะห้องต่างๆนะที่โดนเข้าไปคือจะมีพี่ๆทีมงานรวมถึงพี่วินกับพี่แบงค์ ต้องเรียกเลยว่าแต๋วแต๋วแตกเลย
จริงๆมันมีคลิปด้วยนะ
ใช่
คือจะบอกว่าคือผมจะโดนลากไปผมไม่ได้อยากจะแกล้งเพื่อน
แหมคุณเป็นคนวางแผนครับพี่ตูนครับผม
ตามจริงเราเล่นกันสองคนกะแกล้งพี่ตูน
ใช่ แต่นี่เขาแบบอยากมีส่วนร่วมไงคือรู้สึกว่าเหงาเฮ้ยนอนเฉยๆไม่มีอะไรทำเฮ้ยพี่ไปเล่นด้วยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
คือจะลง
อ๋อเปล่าเปล่าล้อเล่นล้อเล่น
ดูหน้าคุณถูกแกล้งสิ
นี่แหละ
แบบเจือน
ผมไม่กลัวอยู่แล้วฮะบอกเลย
จริงเหรอ
แหม แหม
ส่งคลิปให้พี่ทีมงานนะเขาไม่เคยว่าผมมาก่อนวันนั้นนี่ผม
โอ้โหมาเต็มเลยไอ้ตืดไอ้ตูดไอ้ตืดโอ้โหมาเต็มเลยนะครับผมวันนั้น
ไปเดี๋ยวคนต่อไปคนต่อไป
อันนี้คือเรื่องของ3คนเลยปะเนี่ย
สามคนไปเลย
สามคนไปเลยครับ
ด้านนู้นด้านนู้น
ด้านนู้นนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าเกรียนหรือเปล่านะ คือตอนยังตอนเด็กครับผมตอนอยู่ประมาณอนุบาล3ฮะ
โอ้ย
โหจำได้ไง
ตอนนั้นยังไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะแต่ว่าคือเคยฉี่รถที่นอนฮะซึ่ง <laughs> เราก็ฉี่รถ
คือทุกคนก็ต้องเคยฉี่รถที่นอน
ฉี่รถที่นอนแต่ว่าไปโยนความผิดให้คนอื่นนะฮะ
นี่เป็นการ
แล้วก็ไปบอกว่าเป็นของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เสร็จปุ๊บก็มาร้องไห้ขอโทษเขาอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยเป็นเด็กไม่ดีเลยนะครับผมเนี่ยชอบโทษคนอื่นเนี่ยไม่ดีเลยนะครับ
นั่น
มาพี่วินครับ
วินเหรอนึกไม่ออกเลยอ่ะ
จากเรื่องนี้
ไม่ค่อยเกรียนมันครับปกติแล้วนะ
เรื่องเกรียนล่าสุดพูดอะเรื่องเกรียนล่าสุด
อ๋อโอเคนึกออกไม่ใช่แทนไม่ต้องนึกออกแล้วนึกออกพอดีนึกออกพอดีนึกออกพอดีไม่ต้องแล้วครับ
ไม่รับ
ไม่ใช่นึกออกพอดีอ๋อก็คือว่าปกติก็ไม่ดีครับก็คือเหมือนกับว่า เราเหมือนกับเราจะเรียกใครหรือว่าจะคุยกับใครอะไรแบบนี้แต่บอกว่าเราเรียกไปแล้วเหมือนกับเขาไม่ได้ยินเขาไม่ได้ตอบรับครับ
อ๋อ
แล้วก็อ๋อคือเข้าใจไหม
ไม่เกรียน
ไม่เกรียน
ผมว่า
ไม่โอเค
ผมว่าเกรียนอ่ะเรื่องนี้ครับล่าสุดครับผมเล่าเลยมั้ยเล่าแทนเลยนะ
เฮ้ยไม่เอา
เล่าแทน
เดี๋ยวแพนเล่าแทนดีกว่าตอนนั้นครับผมล่าสุดคือได้เบอร์สาวมาพี่วินได้เบอร์สาวมาแล้วผมก็แบบยืมโทรศัพท์พี่วินเฮ้ยขอเมมเบอร์หน่อยดิก็กดเบอร์ไปในเครื่องพี่วินนะแล้วพี่วินมาท้าผมแพนแน่จริงกดโทรออกสิผมกดโทรออกเลย แล้วเผอิญว่าจะกดวางสายมันกดวางไม่ได้แล้วมันก็ดังไปสองตืดอ่ะตืดตืดแล้วกดวางเหนือกดวางได้สักพักหนึ่งครับโทรศัพท์วางอยู่นิ่งๆเขาโทรกลับมาพี่วินถึงก็กระโดดนะครับตอนแรกนั่งอยู่ในรถตู้นะตอนแรกก็นั่งอยู่ท่านี้สักพักนึงกระโดดเอาขายกขึ้นมาแล้วจับแพนแพนแพนเขาโทรมาแล้วแพนทำยังไงดี
ตูนไม่ใช่
ครับโอเคครับผมผ่านไปแล้ว
ได้โดยญี่ปุ่น
ของผมนะครับก็เป็นเรื่องเกรียนๆก็คือเหมือนเป็นคนแต่ก่อนเรียนมหาลัย คืออยู่เพื่อนกลุ่มใหญ่ใช่ไหม
ครับมหาลัยด้วยเหรอ
คุณผมก็เป็นคนมีการศึกษานะครับไม่เหมือนคุณนะฮะ
จบแล้ว
นั่นแหละก็คือแบบเป็นเพื่อนกลุ่มใหญ่แล้วก็ไปกินข้าวด้วยกันใช่ไหมแล้วทีนี้แต่ก่อนคือเป็นคนไม่ค่อยระวังตัวไงพอกินเสร็จปั๊บเราก็แบบบางทีลมมันตีเข้าใจปะ มันก็แบบ มันก็เผลอเลยออกมาแล้วมันมีครั้งหนึ่งมันดังมากอ่ะ
แล้วกิน
ใช่แล้วคือคนที่อยู่รอบๆคือไม่ใช่เพื่อนนะข้างหน้าคือเพื่อนข้างหลังเพื่อนอยู่ข้างหลังแต่ข้างหน้าไม่ใช่เพื่อนเขาหันมามองหมดเลยอะ ประมาณ 4-5 คนอ่ะคืออายมาก
เห็นแล้วนึกภาพออกเลยอ่ะพอมีการทิ้งขยะเกิดขึ้น
คือกลิ่นแค่ไหนแต่คือมันดังมากคุณมันแบบสมมตินะแบบอย่างนี้เลยอ่ะคือดังจริง
ๆนี่คือจริงๆระหว่างจัดรายการอยู่คุณอยากจะเลยใช่ไหมคุณเลยพูดเรื่องนี้ขึ้นมา อ่ะพี่ทาม
ไม่มีอ่ะมีเหรอ
มีต้องมี
เป็นเอาอย่างนี้แล้วกันเป็นคนที่ขับถ่ายดี มีอยู่ครั้งหนึ่งคือแบบไปถ่ายรายการโกไกด์แล้วขับถ่ายดีมาก
จนเต็ม
ไม่คือแบบว่าท้องเสียแบบวันนั้นเหมือนไปกินอะไรมาแล้วท้องเสียมากแล้วแบบว่าก็ถ่ายรายการอยู่ซีนแรกเลยจำได้ว่าตื่นมาเนี่ยถ่ายประมาณ 4-5 ครั้ง แล้วพอกำลังสวัสดีครับ ตึง ล้มไปเลย ตอนนั้นไปถ่ายที่มอรังสิตด้วยแล้วแบบ เป็นลมคือแบบว่าหนักเกินไป จริงๆมันไม่ใช่เรื่องเกรียนหรอกมันเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเรากินอะไรผิดไป
ถ้านึกไม่ออกเดี๋ยวให้แพนช่วยนึกได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเป็นว่านี่เป็นเรื่องกินเกรียนของแต่ละคนนะครับของพวกเรา7คนครับ
You Channel, Thailand's number one music television.